ใครที่ปลูกฟักทองหรือใครที่ปลูกพืชทุกอย่างผมมีวิธี บอกนะครับว่าการที่เราจะปลูกให้เขาสวยและสมบูรณ์ต้องทำยังไงนะครับ ก็คือเริ่มต้นเราก็ต้อง เลี้ยงต้นตั้งแต่ ต้นเล็กๆเราจะใช้ตัวหน้าสูง ตัวหน้าสูงก็คือเพิ่มไนโตรเจน ยี่ห้าเจ็ดเจ็ดใส่เข้าไปเลยพอพออายุเขาเริ่มประมาณ โตหน่อยเราก็ใช้สูตรสิบห้าเสมอ นะครับก็มีแค่นี้แล้วก็พอเขาจะมีติดดอกออกผลก็เพิ่มเข้าไปที่ สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดนะครับอันนี้คือสูตรปุ๋ยของแต่ละพืชแต่ของผมคือดูนี่ผมใช้อินทรีย์ขี้วัวหมักแล้วก็ขี้วัวแล้วก็ ฉีดด้วยน้ำหมักปลาน้ำหมักปลาก็คือไม่ได้ปลาทะเลปลาอะไรน้ำหมักปลาของ เอ่อลุงมาวินประสานโชคให้มาหนึ่งขวดผมก็ใช้ฉีดฉีดตอนเช้านะครับนี่ได้เบ็ดผลดีอย่างนี้เลยครับ
ครับผม
ครับ นี่วิธีการที่ปลูกพืชให้ ให้ได้ผลผลิต ปลูกพื้นที่น้อยให้ได้ผลผลิตที่มาก เราต้องทำการจัดการยังไงวิธีการปลูกของผมเนี่ยหนึ่งร้อยต้นจริงๆบางคนน่ะหนึ่งร้อยต้นปลูกสองไร่ แต่ผมปลูกในบริเวณขอบสระหนึ่งร้อยต้นนะครับหนึ่งร้อยต้นผมจะทำผลผลิตต้นละสองลูก ก็คูณไปว่าหนึ่งร้อยต้นต้นละ สองลูกถึงสามลูกก็จะได้สองร้อยถึงสามร้อยลูก ครับแล้วถามว่า ลูกละหนึ่งกิโล อ่ากิโลละร้อยนะครับคิดว่าเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ก็แค่พื้นที่เล็กๆตัวนี้นะครับ
บ่าวพงขายที่ไหนครับ
ครับผมยังไม่มีที่ขายเลยครับ <laughs> ผมไม่รู้ว่าไม่มีที่ยังไม่รู้เลยว่าปลูกแล้วจะไปขายที่ไหน เพราะว่าผมยังไม่มีผลผลิตก็ไม่รู้จะไปขายที่ไหน ผมจึงบอกว่าทำผลผลิตให้ไม่ได้ก่อน นะครับ ทำผลผลิตให้ไม่ได้ถ้าเขาไม่เห็นเขาก็อยากได้เพราะว่าทุกอย่างคือต้องทำผลผลิตให้ไม่ได้ก่อน เราเข้าไปหาตลาดนะครับของพวกนี้มันไม่เน่าไม่เสีย นะครับ ใครก็กิน นะครับทำขนมก็อร่อยทำของหวานก็อร่อยพระก็ฉันนะครับถ้าเรา มีผลผลิต ยังไงก็มีคนเอานะครับผมเชื่อว่าใคร ปลูกอะไรที่ เฮ้ยจะไปขายที่ไหน แต่คุณยังไม่ได้ทำเลยยังไม่ได้ปลูกเลยยังไม่ทำอะไรเลยกลัวตลาดแล้ว ถ้าคุณกลัวตลาดคุณไม่ต้องทำอะไรครับ รอซื้อเขากินดีกว่า นะครับรอรออะไรแล้วแต่คุณแต่ว่า ตรงนี้นะครับ ผมทำแล้วก็มันมันดู ผมภูมิใจนะครับ ผมเมื่อก่อนเป็นพนักงานโรงงานนะครับกลับมาอยู่บ้าน บางคนบอกว่าผมไม่รู้เรื่องเกษตรอะไรเลยนะครับผมเติบโตมาจากเกษตรผมเป็นลูกชาวไร่ชาวนาได้ศึกษาข้อมูลก่อนที่จะไปอยู่กรุงเทพกับพ่อกับแม่อยู่แล้วนะครับกลับมา เราก็ ใช้ความรู้ของเราที่เคยมีอยู่ปรับเปลี่ยนกับการที่เราค้นหาในเรื่องของอินเทอร์เน็ต มันก็ได้สวยแบบนี้นะครับ